แล้วก็มีสายมี capture card มีอะไรวุ่นวายไปหมดเลย รวมๆแล้วเซตหนึ่งนั้นน่าจะประมาณสัก สองแสนนะตีไป สองแสนนะตีไป แต่คุณรู้ไหมพอนี่หน่อยเจอตัวนี้นี่หน่อยนี่ถือกับย้ายค่ายเลยนะ
สามารถถือได้เลยนี่คือกล้องนะคุณ นี่คือกล้องโหดมากโหดมากเนี่ยพาเดินเล่น
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนิดหน่อยมาแนะนำเซตไลฟ์ Live Streaming นะแบบใช้กล้องที่พรีเมียมและคุ้มที่สุดในตอนนี้นะวันนี้นิดหน่อยเพิ่งได้กล้องตัวนี้มาใหม่ ก็คือตัว Sony ZV-E สิบ นะคะตัวนี้นิดหน่อยซื้อมา สองหมื่นสามพัน มั้งประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้แล้วก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ร้านด้วยขายดีมากๆ แล้วที่นิดหน่อยแบบว้าวมากๆก็คือปกติเนี่ยเวลาที่เราอยากต้องการให้หลังเบลอใช่ไหมเราจะมีเลนส์อีกตัวหนึ่งซื้อไหนก็ซื้อเลนส์อีกตัวหนึ่งมาเผื่อแต่จริงๆแล้วในกล้องอ่ะมันก็สามารถที่จะปรับหน้าชัดหลังเบลอได้แต่เดี๋ยวอันนั้นเราค่อยว่ากันถึงเรื่องกล้องแต่ว่าที่ไหนจะบอกว่ามันคุ้มค่ายังไงปกติเวลาที่ไหนไลฟ์สดเราภาพสวยๆใช่ไหมคนก็ชอบถามกันมากเลยว่านี่หน่อยใช้กล้องอะไรบอกก่อนเลยว่าแต่ก่อนใช้กล้องใหญ่เลยใช้กล้อง Canon อาร์ พี แล้วก็เลนส์ยี่สิบสี่เจ็ดสิบเลนส์ก็คือแบบใหญ่มากแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ก็ใช้ Mac ก็ใช้ Mac แล้วก็มีสายมี capture card มีอะไรวุ่นวายไปหมดเลยรวมๆแล้วเซตหนึ่งนั้นน่าจะประมาณสัก สองแสนนะตีไป สองแสนนะตีไปแต่คุณรู้ไหมพอนี่หน่อยเจอตัวนี้อยู่คอนโดอ่ะช่วงนี้แบบล็อกดาวน์อะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากมาจะต้องย้ายของไปเรื่อยๆอยากได้สักเซตหนึ่งที่มันแบบง่ายๆแล้วก็เซตไว้คอนโดเวลานี้หน่อยแบบมี private coaching หรืออะไรเงี้ยจะได้ให้ภาพสวยๆด้วยตัวนี้คุณรู้ไหมนี่หน่อยโคตรงงเลยไลฟ์ได้ด้วยแค่สายเนี่ยคือสายชาร์จของเขานะจริงๆสาย ยู เอส บี ซี อันเนี้ยแถมมากับกล้องก็คือเอาไว้ชาร์จแบตแต่จริงๆแล้วมันสามารถเสียบแล้วก็ต่อเข้า Android แล้วไลฟ์ได้เลยโอ้โหงงมากเลยแล้วทั้งเซตก็อ่ะปกติคุณมีถ้าสมมติคุณมีโทรศัพท์ Android อยู่แล้วนี่หน่อยใช้แอป Camerafy แอปที่ไว้ไลฟ์ใน Android ต่อเข้ากับกล้องแล้วก็ใช้สายของมันจบนี่คือจบแล้วเซตไลฟ์ในยุคนี้แล้วได้ภาพชัดด้วยซูมได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูตัวนี้นะอ่ะเปิดกล้องให้ดูพอเราเปิดกล้องมาแล้วใช่ไหมคุณจะสังเกตเวลาเราจะใช้สาย ยู เอส บี ในการต่อไลฟ์มันจะไม่เหมือนตอนที่ Capture Card เสียบมันจะได้เลยโอเคเลือกโหมดวิดีโอนะคะเลือกโหมดวิดีโอก็คือตรงนี้แล้วเลือกไปที่เมนูเลือกมาตรงกล้องสองเลื่อนลงมาเรื่อยๆจะมีคำว่า ยู เอส บี Streaming แล้วกดปุ๊บอ่ะกดนะมันจะขึ้นว่าให้เราสามารถ connect ยู เอส บี ได้เลยนี่หน่อยขอตั้งขามันนิดนึงแล้วก็เสียบ ยู เอส บี อันเนี้ยเปิดด้านข้าง ยู เอส บี ซี นะของเขาเสียบเลยเสียบเสร็จปุ๊บก็เสียบเข้ากับ Android คือจริงๆในคอมก็ทำได้ถ้าใครที่มี MacBook อยู่แล้วใช้โปรแกรมไลฟ์ใน Mac แค่สายนี้เส้นเดียวของเขาที่ให้มาด้วยก็เสียบเข้า Mac ก็ไลฟ์ได้ปกติไม่ต้องมี Capture Card อะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าจะไลฟ์ผ่านโทรศัพท์ต้องใช้ Android เท่านั้น Apple ไม่ได้ก็จะเซ็งตรงนี้นิดนึงแล้วก็เสียบเข้าไปจากนั้นนี่หน่อยจะใช้แอป Camerafy นะ C A M E R A แล้วก็ F I Camerafy Live เดี๋ยวคุณดูนะ อ่านี่นี่ไหนก็จะเลือกเพจนี้นี่ไหนตั้งค่าไปแล้วใช่ไหมเลือกเพจปุ๊บเลือกกล้องเลือก Facebook กด Start อ่าเขาจะขึ้นมาบอกตรงนี้เลยว่าอนุญาตให้ Camerafy Live เข้าถึง ZV-E สิบ ไหมถ้าใช่ตกลงต้องการสลับอุปกรณ์เสียง ยู เอส บี เป็นแหล่งเสียงพื้นฐานไหมก็คืออาจจะจากกล้องหรือสลับกล้อง ยู เอส บี เป็นหน้าจอหลักหรือไม่ใช่นี่นี่จริงๆนี่คือกล้องนี้อยู่อ่าเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนี่มาแล้วนี่คือภาพจากกล้องหรือถ้าบางคนบอกโอเคขาตั้งที่คุณมีมันเล็กไปไม่เป็นไรนิดหน่อยก็จะมีเป็นขาเล็กๆของนิดหน่อยอันหนึ่งหรือขาใหญ่ขายาวไปเลยก็ได้ก็จะเป็นอันนี้นิดหน่อยมีขาเล็กๆนี้ตั้งอ่ะก็เดี๋ยวลองดู แค่นี้นะแล้วคุณก็ตั้งไลฟ์เลยจบแล้วคุณเห็นไหมว่าโคตรง่ายเลยอ่ะแล้วไลฟ์แบบสวยๆได้ด้วยหรือคุณจะทำกล้องเป็นแนวตั้งแล้วก็ไลฟ์เป็นแนวตั้งผ่านเออ Camerafy ได้ด้วยแล้วคุณอยากจะเขียนแคปชั่นหรืออยากจะอะไรก็ในนี้ได้เลยนี่คือเซตไลฟ์ที่ง่ายที่สุดไม่ต้องใช้คอมแล้วหรือถ้าสมมติคุณบอกคุณมีอยู่แล้วคุณมีตัวคอมอยู่แล้วมีโปรแกรมไลฟ์อยู่แล้วก็แค่เปลี่ยนจากอันนี้เสียบเข้าคอมถ้าเป็น Mac ก็จะใช้ ยู เอส บี ได้เลย ยู เอส บี ซี นะเสียบเสียงเข้าเสียงจากกล้องก็เข้าหรือถ้าเป็นปกตินี่หน่อยจะใช้ตัวนี้ไมค์โหลดนี้แบบเซตได้เลยไงไม่ได้เป็นเอาไม่ออกอ่ะหรือคุณจะใช้ไมค์ที่คุณมีก็ได้เสียบเข้าที่หัวกล้องมันมีรูเสียบไมค์ด้วยแล้วมีรูหูฟังด้วยนะโคตรแบบมันเป็นกล้องที่แบบงงมากนี่แหละงงมากจริงๆเพราะอะไรมันจะคุ้มอะไรขนาดนั้นแค่นี้คุณก็จะได้เสียงเข้าไมค์ผ่านสาย ยู เอส บี ซี ถัดมาถ้าคุณจะใช้ Ecamm ใช่ไหมหรือ Zoom ก็ได้ก็ไปที่ลอง New Meeting นะเดี๋ยวลองดูว่า Zoom เข้าไหมแล้วก็ Zoom วิดีโอเดี๋ยวนี้หน่อยขอลองนิดนึงนี่ ZV-E สิบ เข้าหมดเลยโอ้โห คุณพระช่วย ไม่ว่าจะเป็น Zoom Ecamm Live หรืออะไร อย่างเวลานี้หน่อย coaching ลูกศิษย์เดี๋ยวนี้ก็ coaching เป็นออนไลน์ใช่ไหม เราก็ต้องการให้ภาพมันดีหน่อยเพื่อจะได้อัด record เอาไว้ แล้วก็ส่งให้ เราก็เปลี่ยนมาใช้กล้องแค่นี้เอง คุณก็จะได้งานที่พรีเมียมขึ้น ภาพชัดขึ้น เวลาจะรีวิวสินค้าก็คือ คุณรู้ไหมว่าโฟกัสของมันโคตรดี เราสามารถปรับได้ แต่ดูก่อนนะว่าได้ได้เปลี่ยนไหม นี่ แค่นี้หน่อยแบบว่าหยิบขึ้นมาแค่นี้โฟกัสเลย ถ้าสมมุติคุณจะแบบรีวิวของอะไรเงี้ย หรือจะเปลี่ยนเลนส์หรืออะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นโคตรคุ้มเซตนี้คุ้มมาก ถ้าอันนี้ไหนรวมๆให้นะ โทรศัพท์อ่ะเครื่องละ สองหมื่น กล้องเครื่องละ สองหมื่นสามพัน ไมค์ของนี้หน่อยนี่หมื่นหนึ่งก็แล้วแต่คุณคุณจะไปเปลี่ยนเป็น Rode แบบ wireless ก็ได้ก็หมื่นหนึ่งก็เท่าไหร่ละ ประมาณ ห้าหมื่นคร่าวๆ ห้าหมื่น จบไม่ต้องซื้อ Capture Card ปกติ Capture Card ตัวหนึ่งนี่หน่อยซื้อนะ เจ็ดแปดพัน ยังไม่รวมไอ้พวกสตรีมมิ่งที่เอาไว้ switcher นะ ตัวนั้นหลายหมื่นมาก ตอนนี้คือแค่นี้แล้วจบทุกอย่างง่ายสุดๆ
โอ้โห อยากดูรีวิวตัวนี้อยู่พอดีเลย นี่เลยทุกคน นี่เลยไลฟ์ด้วยแอป Camerafy ใน Samsung แต่ก็แอบร้อนนิดหน่อย แล้วนิดหน่อยไม่ได้ต่อไฟอะไรเลยทั้งสิ้น เดี๋ยวพาไปเดินดูเลย สามารถถือได้เลย นี่คือกล้องนะคุณ นี่คือกล้อง โหดมาก โหดมากเนี่ยพาเดินเล่น นี่คือนิดหน่อยใช้เลนส์เอ่อ Sigma สิบหก หนึ่งจุดสี่ อันนี้ไม่มีไฟเลยนะ ห้องมืดหมดเลย ห้องมืดไม่ได้เปิดไฟ โอ้โห สุดยอดว่ะ ใช้กับ iPhone ได้ไหมไม่ได้ใช้กับ ใช้กับ Samsung นี่ให้ดู นี่นี่ไหนจะนั่งไลฟ์ตรงไหนก็ได้ โหดมาก เฮ้ย สุดยอดเลยอะ แต่หนักนิดนึง หนักมากเลยตอนนี้เดี๋ยวต้องหาที่นั่งก่อน โอเค เดี๋ยวไปนั่งคุยสรุปให้ฟัง
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเซตไลฟ์ที่แบบคุ้มค่ามากแล้วไหนบอกก่อนนะว่าไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่อยากแนะนำจากสิ่งที่คนถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเริ่มแล้วกล้องนี้ก็ไปถ่ายคลิปทำคลิปอะไรได้ ค่อนข้างที่จะแบบครบถ้วนในอันเดียวเพราะฉะนั้นเชียร์นี่หน่อยนี่ถือกับย้ายค่ายนะปกติใช้ Canon มาตลอดเลนส์เลนอะไร Canon หมดจนพอโซนี่ตัวนี้ออกมา ถึงเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แล้วพอลองแล้วรู้สึกว่าเออมันดีจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบถามเข้ามานะนิดหน่อยแนะนำตัวนี้ แต่ถ้าบางคนที่มีกล้องหรืออยากเล่นกล้องใหญ่กว่านี้ก็อาจจะต้องพึ่งพาในส่วนของพวก Capture Card พวกเอ่อ Switcher อยู่ อันนี้ลองไปใช้กันดูนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่านะ ZV-E ten นิดหน่อยไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น อยากแนะนำเพราะอยากให้คุณได้ลองใช้แล้วก็พัฒนาเรื่องการทำออนไลน์ของคุณต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ